โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผม Feckter คลิปนี้ก็จะมารีวิวซึนะโนมิใน Project X นะหรือผลทรายแหละครับ โอเค วิธี awake ก็ตามเดิมฮะ มี mastery 25 แล้วก็กดตัว V เนาะเพื่อ awake นี่ เนี่ย awake มาแล้วนะอ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวที่ skill แรกกันก่อนจะเป็น Desert Spada เนาะใช้ 25 mastery ใช้ในการกดตัว Q ครับ เนี่ยดูนะ มันจะเป็น คลื่นทรายหรือก้อนทรายสักอย่างพุ่งไปข้างหน้าเนาะดู ทุ่ม มันจะทำ damage 2ครั้งนะ4,000 2ครั้งเนาะ อ่ะเอามาดู stat กันก่อน วิธีอัพ stat นะ อัพไปที่ magic แล้วนะ นี่เห็นไหม โอเคแล้วทำไม stat ผมมี366ฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าบอกกันนะเดี๋ยว366ไอ้เชี่ยอัพได้เฉย โอ้ วูจ้า พาคาน่า <laughs> พาคาน่า อะไรน่ะ bug อะไรวะช่างมันเถอะ มานะ มา ก็จะเป็น skill เนาะเป็น Sand Fly ก็เป็นการบินฮะ กดค้างนะอันนี้คือกดค้างนะฮะ นี่ ทำโมเดลมาค่อนข้างสวยนะดู คือมันเป็นเกมที่รวมอนิเมะซึ่งแบบทำได้ดีทุกอย่างเลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ตามแต่ทำได้ดีหมดเลยเว้ย เนี่ย โอเคฮะ ต่อไปฮะจะเป็น skill R เนาะใช้ 70 mastery เป็น Ground ก็จะเป็นการทุบพื้นอ่ะดูนะได้นะอันนี้ ฮึดตุ้ม หายไปไหนวะอ่ะอยู่นี่7,500เนาะ Q ฮะ พง เนี่ยอย่างแรง ต่อไปฮะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงโอเค ต่อไปฮะก็จะเป็น skill C เนาะ จะเป็นSand Cutlass เหรอ คือมันจะเป็นดาบทรายฮะฟาดไปข้างหน้า เดี๋ยวขอดูนะ นี่ชาร์จเห็นไหมเป็นดาบเนาะฟาดโพ่ง7,000เลยนะ ถือว่ายังแรงในอยู่ปานกลางเนาะผลทรายเราอัพ magic นะครับ นี่ magic นะ เนี่ยทุกคน ไป ต่อไปฮะ จะเป็น skill X จะเป็นSable ไอ Saber สักอย่างเนาะจะเป็นพายุทรายนะ ซึ่ง damage ค่อนข้างแรงและรัวมาก เดี๋ยวนะ ขอรวบรวม monster ก่อน โอเค แต่เวลาจะใช้ห้ามใช้ข้างทะเลนะ ไม่งั้นมันจะร่วง ฮึบ พ่งเห็นไหม2,300รัวๆ แล้วมันก็จะโดนผลักไปที่อื่นฮะ นี่เห็นไหม อ่ะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมหันหน้าไปทางเนี้ยมันร่วงทะเลไปแล้วเว้ย โอเค โพ่ง รู้ว่า skill โกงในระดับหนึ่งเนาะ โอเค ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้ ทุกคนก็จะเห็นไลฟ์นะ เพราะผมอาจจะไลฟ์แค่อาจนะ อาจจะไลฟ์ในช่วงต่อไปเนาะ เรามาชี้แจงก่อนว่าทำไมตอนเช้าถึงไม่ได้แจกธนูพวกที่คลิปไปเนาะ เพราะว่าพออัดคลิปเสร็จใช่ไหมผมออกเซิร์ฟเว้ยแล้วเพื่อนผมก็ออกด้วย เพื่อนอีก2คนในเซิร์ฟอะก็ออกด้วยเว้ยพูดแทบไหมวะ เนี่ย เพื่อนในเซิร์ฟก็ออกไปด้วยนะพร้อมรอเสร็จปุ๊บธนูก็หายเรียบร้อยเลยล่ะ แต่ว่าไปฟาร์มมาใหม่ละทำไมหนึ่งเนี่ยนะคน จีก่อน เนี่ยฟาร์มมาใหม่แล้วนะแต่ว่าอันนี้นี่เนี่ยก็ ตรงนี้ก็มีมูลค่ารวม 30M เนาะ โอเค เดี๋ยวผม โอเคมา คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วครับ See you again next time.